สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่น้องทุกทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านๆ อุ๋ย channel คือเก่าคือเดิมครับผม มื้อนี้มาคำคิงเบิ่งน้องเตาเหล็กเฮาก่อนครับผม หลังจากที่มื้อวานผมปล่อยไว้เบิดมื้อเลยครับผม มันอุ่นๆ มื้อวานนี่เนาะครับ ผมเลยบ่เปิด โอเคแล้ว มื้อนี้เย็นแล้วครับ เอาความชัวร์ครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันไปพร้อมกันครับพี่น้อง ว่าผลสิออกมาแบบใดเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาเปิดกัน เดี๋ยวเรามาเปิดฝาน้องเตาเหล็ก 200 ลิตร ที่เผาถ่านด้วยไม้ที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติที่เคยเผาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปนำกันเด้อครับเด้อ ลุยกันเลยครับ ครับผมพี่น้อง ผมได้เปิดฝาเตาออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็มองเบิ่งถ่านก็ ผมยังมองบ่ออก 100% เนาะพี่น้องเนาะ ต้องเอาออกมาเคาะเบิ่งข้างนอกว่ามันสุกดี 100% บ่ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าสุกนี่ก็คือว่า โอ้ สุดยอดเลยครับ เพราะว่าแทบบ่ยุบเลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสังเกตท่อนนี้ครับ โอ้ สุกนะพี่น้อง สุก สุก สุกครับ แต่ว่ามันมีท่อนใหญ่กว่านี้อยู่ ผมบ่แน่ใจว่ามันสุกบ่ 100% บ่ จั่งท่อนนี้ อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจว่า 100% บ่ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเคาะเบิ่งเนาะครับ เพราะนี่จริงๆ ก็ใหญ่กว่าขาผมอยู่เด้อครับ เอาตรงไหนดี เดี๋ยวเด้อ ใหญ่ๆ นี่อาจสิบ่ 100% ครับพี่น้อง ตีว่าจะ 90% น่ะได้อยู่ครับ เดี๋ยวกระเทาะออกดีๆ ผมว่าใกล้เคียงอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวต้องเบิ่งพวกที่อยู่ข้างล่างพร้อมครับพี่น้อง แต่อยู่เทิงๆ นี่ ท่อนประมาณแขนนี่บ่มีปัญหาเลยเด้อครับ สุกทั้งหมดแหละครับ โอ้ อันนี้เกือบเบิดเลย นี่ รอบนี้มีขี้เถ้าให้เห็นครับพี่น้อง อาจสิมีผลกับว่าไม้ที่มันมีหลายขนาด ใหญ่ต่างกันหลายขนาดเนาะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นตอนผมเทออกมาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าขนาดที่ผมใส่ลงไปก็สูสีประมาณท่อนนี้เลยเด้อพี่น้อง ก็คือใหญ่กว่าปล่องควันก็มีอะครับ ส่วนมากที่ผมแซมๆลงไปเนาะครับ แต่ว่าถ้ามันไหม้บ่ 100 เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ารอบต่อไป เฮาต้องมาหาข้อสรุปใหม่ว่าเฮาควรสิใส่ขนาดที่ใหญ่ประมาณนี้ลงไปบ่ บ่ซั้นเฮาก็ต้องหลีกเลี่ยงครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องมาลุ้นพวกที่อยู่ทางล่างครับผม โอเคเนาะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ตอนนี้ผมได้โกยถ่าน เทถ่านออกมาจากน้องถัง 200 ลิตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็บ่น่าผิดความคาดหมายครับผม ไหม้บ่เบิดอีหลีครับพี่น้อง นี่นะครับ มันเป็นการทดลองเพื่อจะเป็นแนวทางให้พี่น้อง แต่บางส่วนมันไหม้อยู่ครับ แต่ว่าสรุปก็คือกองใหญ่ๆนั่นคือบ่ไหม้เด้อพี่น้อง ไหม้บ่เบิดครับ ประมาณจัก 70-80 เปอร์เซ็นต์ก็มีครับผม นี่น่าจะเป็นผลเสียที่ผมใส่ไม้แบบท่อนใหญ่ๆไปนำครับ ผสมกันไปนำครับผม แล้วก็สภาพอากาศที่มันชื้น มันมีฝนรินฝนหยัง ผมก็ลองแบบเผาในสภาพอากาศแบบนี้ลองเบิ่งเนาะครับ เพื่อเป็นการทดลองให้พี่ๆน้องๆ สำหรับคนที่ว่ากำลังสิเผาถ่านในช่วงที่มีสภาพอากาศแบบนี้เนาะครับ ถึงไม้ฟืนไม้อิหยังที่ว่าเฮาแหย่ก้นเตาที่เอามาเป็นเชื้อไฟอะครับ อันนั้นก็ชื้นก็เปียกครับผม แล้วผมเผาตอนกลางคืนอีก มันอาจสิมีผล มีแบบองค์ประกอบหลายๆอย่างอะครับพี่น้อง ที่มันเฮ็ดให้ต้องออกมาในรูปแบบนี้เนาะครับ เกลี้ยงเตาแล้วครับ สรุปได้ฟืนหลายกว่าได้ถ่านครับพี่น้อง นี่บ่เสียใจครับผม เพราะว่าเฮาสิได้รู้ เฮาสิได้มีประสบการณ์เนาะครับ ในแต่ละอย่าง ขนาดท่อนน้อยๆนี่ยังไหม้บ่เบิดอะพี่น้อง เบิ่งครับ นี่อยู่ก้นเตานะครับนี่ อย่างผมก็น่าสิพอเข้าใจอยู่ครับ หลักๆเลยก็คือสรุปให้พี่น้องฟังก็คือ สภาพดินฟ้าอากาศผมว่าก็มีส่วนครับ ไม้ฟืนที่เฮาเอามาเป็นเชื้อไฟก็มีส่วนครับ แล้วก็ขนาดที่แตกต่างกันหลายเกินไปที่ผมพยายามหลีกเลี่ยงตั้งแต่ช่วงคลิปแรกๆเนาะครับ ขนาดไม้ที่เฮาเอาลงเนี่ยที่มันแตกต่างกันเกินไปนะครับผม มันเลยส่งผลให้เนี่ยขนาดท่อนน้อยๆยังบ่ไหม้เด้พี่น้อง เพราะว่าท่อนน้อยๆพวกนี้อยู่ข้างล่างเตาเนาะครับ แต่บางท่อนน่ะไหม้จนเป็นขี้เถ้าครับผม รอบนี้ผมเห็นขี้เถ้าครับ เผามาหลายรอบผมบ่เคยเห็นขี้เถ้าเลยครับผม แต่ว่ารอบนี้อะบางท่อนเป็นขี้เถ้าให้ผมเห็นครับ ครับ ก็สรุปประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าท่อนใหญ่ๆควรหลีกเลี่ยงครับ มันบ่เหมาะกับเตาเหล็ก 200 ลิตรเนาะครับ แต่ว่าท่อนประมาณแขนประมาณเนี่ย บวกลบเนี่ยครับ คือถ้าบ่แตกต่างกันหลายเนี่ย ไหม้เบิดครับพี่น้อง บ่เหลือครับ ได้ถ่านงาม แล้วเฮาสิบ่เสียเวลาพร้อม แล้วก็บ่เสียฟืนที่เฮาต้องแหย่ก้นเตาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือได้บทสรุปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องลากันไปพร้อมกับส้นฟืน ถ่านที่เกือบละเอียด แล้วก็ยังมีถ่านที่พอสิเห็นความสวยงามอยู่คือเก่า ก็พอมีครับผมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็คนบ้านๆ อุ๋ย channel ก็คือสิฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับ จัดการกองนี้โดยการเผาซ้ำซะแล้วพี่น้องบัดนี้ ถ้าบ่ซั้นก็เก็บไว้เป็นฟืนเนาะครับเนาะ เอาไว้ให้พี่ให้น้องได้ซอยเอาไปใช้เนาะครับ จั่งใดก็ฝากช่องคือเก่าแหละครับผม จั่งใดก็กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมนำแหน่เด้อครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้องทุกคนครับ สำหรับมื้อนี้คนบ้านๆ อุ๋ย channel ลาไปแล้วเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย